สวัสดีสบายดีทุกคนครับ มื้อนี้ว่าสิมาปล่อยงัวเลี้ยงกะฝนตกล่ะครับ โอ้ย ฝนตกลัด ฝนดีครับนี่ มาอย่างแฮงเลย บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่ครับ เดี๋ยวถ้าบ่ได้ยินก็สิให้เบิ่งสภาพไปเรื่อยๆ ก่อน อย่างคักเลย ฝนตกอ่ะ ผมย่านแต่บ่ได้ไปนาละเด้อบาดเนี่ย ย่านมันค่ำก่อนนะ เพราะว่าฝนตกคักๆ มันนี่ ก็นั่นล่ะ ก็ว่าตั้งใจสิมาฮอดนี่เด้เนี่ย ตั้งใจว่าสิมาให้มาฮอดนี่
ดีแล้วก็มาฮอดนี่ ก็ทุกท่านเลย ซักก็วอกไปเลย ก็มาฮอด
ฝนตกลัดทางครับมื้อเนี่ย บ่รู้ว่าสิไปได้บ่ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ดังไฟ ดังไฟ ไฟติดบ่เนี่ยน่ะ มันสิติดบ่เนี่ย มันสิติดบ่เนี่ย คือควันห้อยๆ คือเนี่ย ฮะ โอ้ย เอาดัง ดังเถอะ ดังไฟก็สิบ่ติดแล้วบาดเนี่ย หนาวหลาย <laughs> คือบ่เอาอันนี้ไว้ เออ ผู้เฒ่าก็หนาวเป็นได้บ่เนี่ย ฝนตกเนี่ยก็หนาว เริ่มหนาวแล้ว ผู้เฒ่าอ่ะ โอ้ ผู้แม่นเขาเจ้าสิได้หาไต่กบไต่ปลาซะติมื้อเนี่ย โอ้ ติดแล้วครับ มื้อนี้ดังไฟติดแล้ว มา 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 ผิงไฟ
ว่าสิมาเอางัวเลี้ยงจักหน่อยก็พอดีฝนตกลัดทาง เอ้ย บ่ได้เลี้ยงซ้ำครับมื้อนี้ นั่นครับ พอดีฝนตกลัดทางไปพักอยู่บ้านพี่น้อง ฝนหยุดก็เลยได้มา ว่าสิมาปล่อยงัวเลี้ยงยามแลงจักหน่อย ฮอดยามฤดูเฮ็ดนาแล้วก็ ฝนฟ้าก็ตกมาธรรมดาครับ ก็มีน้ำ เนี่ย งัวก็จักไปจั่งใด ผูกไว้ทางล่างนี่ก็ขึ้นไปทางเทิงล่ะ หลุดได้จั่งใดบุเนี่ย ครับ ฝนก็ตกรินๆ แหน่อยู่ล่ะ แต่ว่าก็สิเอางัวเข้าคอกไว้เลย ว่าสิมาเลี้ยงงัวแหน่จักหน่อยเลย บ่ได้เลี้ยง พอให้ได้กินหญ้าแหน่ คือสิเปียกฝน บ่รู้ว่างัวน้อยมาไป โอ้ กลับมาแล้ว ก็มีนกมาฮ้องแหน่ เริ่มค่ำแล้ว เพราะฝนตกลัดทางเมื่อกี้นี่ มื้ออื่นก็สิได้ไถฮุดนาแล้วครับ เดี๋ยวสิได้ลงคลิปไว้เบิ่งอยู่ครับ ไถฮุดนา เริ่มเฮ็ดนาแล้ว ต่อไปก็สินับไปอีกประมาณจัก 10 มื้อพู้นแหล้วครับ ก็สิหว่านข้าว หว่านแล้วก็สิได้พักจักหน่อย กินหญ้าอยู่ ฝนตกมาเปียก เดี๋ยวสิได้เอางัวเข้าคอกแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไว้แค่นี้พอละ บ่ได้มีเวลามาเลี้ยงงัวซ้ำ ฝนตกลัดทาง ฝนฟ้าดีปีนี้ ฝนเริ่มตกมาแล้ว ดินซุ่มหญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าสิไถฮุดนาแล้วก็สิบ่ได้กินปานใดดอกบัดนี้จักหน่อย ไถฮุดแล้วก็สิบ่มีหญ้ากินปานใด ก็สิมีแหน่แต่นำกันแท้นา